สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมโหลด Pokémon Home มานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะโอนโปเกมอนจากภาคโกมา Wonder Trade เล่นในนี้อะนะ แล้วก็ได้ตัวของน้องคนนี้มาครับ น้องคนนี้เนี่ยมีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่ามาโฮมิวครับผม เป็นโปเกมอนครีมธาตุ Fairy ใน Gen แปด นั่นเองนะ ตอนแรกเนี่ยผมลืมไปเลยครับว่าน้องเนี่ยเป็นร่างแรกของไอ้มาวิฟที่มันจะมีไอ้เคียวไดนาแม็กเป็นเค้กสูงๆอะ่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูข้อมูลในโปเกเด็กสักหน่อยละกันครับ โปเกเด็กของภาคซอสเนี่ยเขาบอกว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยเกิดจากโมเลกุลของกลิ่นหอมหวานในอากาศนะครับ แล้วก็ร่างกายของน้องเนี่ยถูกสร้างขึ้นด้วยครีมนะ ส่วนโปเกเด็กของภาคชิลเนี่ยเขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าพาติซิเย่เนี่ยก็คือพวกทำขนมหวานมั้งนะครับ ได้เจอกับตัวของมาโฮมิวเนี่ยจะการันตีเรื่องความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะโชคดีด้วยนะ อันนี้เนี่ยก็เป็นโมเดลในตัวของ Pokémon Home นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากภาคหลักหรือเปล่านะ ก็นี่น่ารักนะครับ แล้วก็กดที่ตัวน้อง นี่น้องทำท่าทางทำทางด้วยเออน่ารัก